ยโอ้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 ย เรียบร้อย คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม สวัสดีครับอยู่กับลุงนะคนเดิม สิบสาม อี ที หยาดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Summon Concept อัญเชิญและพิชิตเออ ชื่อดีน่าเล่นเดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อนเล่นนะครับก็ฝากด้วยนะเรามีสมาชิกเยอะแยะมากเลยไม่ว่าจะเป็น สิบสาม อี ที Station สิบสาม อี ที Station วี สอง สิบสาม อี ที หยาดของลุงนี่แหละแล้วก็ สิบสาม อี ที โรมา และขาดไม่ได้เลย สำหรับ น้องใหม่ครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เอ้ยถ้าใครชอบคนไหนไปเป็น เอฟ ซี ได้เลยครับ ลุงฝากลิงก์ไว้แล้วใต้คลิปนี้เลย ลองเข้าไปดูกัน โอเค สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนทุย <laughs> มาลองเล่นกันเลย โธ่อย่าได้เสียเวลา Welcome การสะสมไพ่เหล่านี้เพื่อสู้รบหน้าอะไรวะ เปิดใช้งานแล้วเมื่อเลือกหีบสมบัติเดิมพันร้อยห้า ปิดใช้งาน เดิมพันร้อยห้า เออเดิมพัน เอาถูกๆครับถูกๆครับ ระดับเดิมพันหนึ่งเส้นยี่สิบ โอเค หรือเมื่อกี้จะ หรือเมื่อกี้จะเป็น อะไรนะ free spin หรือเปล่า ไม่รู้ไง ลองดู เปิดใช้งานแล้ว มา โอ้ยยังไงไม่รู้ตื่นเต้นไปก่อนไป free spin บอกแล้ว free spin นั่นแหละ อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> ไป อย่าตกใจครับ เรื่องปกติของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ อ่า ถือว่าได้น้อยนะ อุ้ยได้กุญแจครับเปิดมาได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ มันคือ เปิดมา มีไพ่ที่เหมือนกัน ยังไง ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อน มันก็ไม่เห็นมีการสะสมนี่ ชนะ ยังเสียเลย งงปะล่ะ คูณน้อยสำหรับผมอะเกมไหนที่คูณน้อยๆอะจะ ไม่ถูกจริตสักเท่าไหร่ ก็จะเปลี่ยนเกมส่วนใหญ่ เฮ้ย ฟรี ฟรีว่ะ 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 ไม่ฟรีว่ะ <laughs> เฮ้ย มาเปิดหีบ หีบ หายห่างเหิน แล้วเหิน หนี พอเจอหีบ หีบมา อยู่ข้างนี่ ถึงเวลาหมุนต่อแล้วสิ ไป นี่เหมือนเดิมเลย เพราะมันมีกดใช้ได้ใช่ป่ะ หรือต้องกดใช้ป่ะแป๊บนึงนะ เออมันเดี๋ยวมันใช้เองแหละ ผมว่าเดี๋ยวมันใช้เอง โอ้ เสียงมันดัง เสียงมันดัง ปิดไลน์ก่อน <laughs> โอ้ ว้าว นี่เนี่ยทำยังไงถึงจะได้เนี่ย Free spin สิครับ free spin สิครับ เชื่อผม อืม ลายเด้งน่าดูเลย <laughs> เนี่ยแต่ระหว่างเล่นอยู่เนี่ย ระหว่างอัดวิดีโอนะครับ ตอนนี้ลายขึ้นมาตึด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 เลย เดี๋ยวดูทีนึง แต่เดี๋ยว ตอนนี้เราต้องทำหน้าที่ก่อน ก็คือการอัดคลิป ไป เป็นไงล่ะ ไม่เป็นไงเลย ปฏิโท กุญแจมา ไขเลย อ๋อ มันต้องตรงกับอันนี้ใช่ไหม ตรงอันนี้ อ๋อ นี่นี่นี่ได้ได้ได้ อ้าว ไม่ได้เฉย อ๋อ มันต้องตรงกัน โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือได้กุญแจมานะครับ ไขหีบ แล้วก็เอาหีบเนี่ย เปิดมาได้การ์ด แล้วถ้าการ์ดเนี่ย ตรงกับหน้าไหนเนี่ย ก็เอาอันนั้น โอ้รางวัลก้อนโต ดีใจ ดีใจ ไปดิครับ เฮ้ย เฮ้ย free spin ดิครับ free spin สิครับ free spin ครับผม มาอืม เอ้ยลุ้นอะไรขนาดนี้ โอ้ อือหือ free spin อืม ไม่รู้จะแบบเอ้ยยังไง กด auto ไหม เร็วอ่ะสิบทางไปไป auto ไปก่อน กดมาตั้งนานนี่นี่มีรอกุญแจอย่างเดียวตอนนี้ชีวิต เปิดมา ได้ละสาม ได้เพิ่มอีกหนึ่งอัน ได้แค่ไหนอ่ะเอาได้อีกสองพอดีเลยปึ๊บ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 อันนี้คือไม่ได้โอเคเข้าใจมาสงสัยคลิปนี้จะยาว เอากุญแจมา แล้วมันจะได้ง่ายๆวะ มาอีกมาอีก ไม่มีแล้ว แปลงเป็นเงิน อืมถ้าได้ไพ่เหมือนมันจะกลายเป็นเงินโอเค ขอกุญแจหนะครับ ตอนนี้คือลุ้นกุญแจ อะไร ผมไม่ค่อยติดนะ อืม เอ้ยได้กุญแจมานี่แหละ ที่ต้องการ เอ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาบวกอีกสามมา มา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  โอ้โหขนาดอย่างนี้ยังไม่ได้ ดูดิ แสดงว่าสัญลักษณ์เกมเนี้ยเยอะครับเยอะเลยแหละ มันถึงได้แบบเป็นแบบนี้ขึ้นมา โอ้ มากุญแจจะเต็มแล้วขอหน่อยเออเออ มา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  โอ้ย เสียดายแปลงเป็นเงินเท่าไหร่ หนึ่งบาท <laughs> เนี่ยยากละตอนแรกมันยังไม่เท่าไหร่ไงแต่ตอนเนี้ยเริ่มซ้ำละพอซ้ำเนี่ยจะลำบาก ต้องตัดคลิปยังไงเนี่ย จะให้ยาวไปสิบชั่วโมงเลยเหรอ อืมมา หีบหีบเหินหานหาย เอออีกสองอัน ขออีกสามชิ้น อีกสาม อุ้ย เสียดายว่ะ อยากจังโว้ย มาดิมา ตอนนี้ไม่เอาอะไรเลยนอกจากกุญแจ กุญแจเท่านั้น ก็เหลืออีกนิดเดียวครับเห็นไหมครับเราสะสมได้เยอะและ เยอะมากด้วย เดี๋ยวอีกนิดนึง อีกนิดนึงจริง อีกนิดเลย แต่ที่เกรงใจอะครับอยากได้ free spin ก็ที่จริงถ้าทำคลิปอะผมอยากได้ free spin แล้วพอทำ free spin จบก็เอ๊จบอย่างนี้อ่ะหมดแล้วนี่วะ อ่ะ เทอร์โบไปเลย ห้าสิบครั้งปฏิบัติเฮ้ ยาวคือยาวไม่เป็นไร อุ้ย ชนะ เอาละบอย บวกสิบห้าเป็นห้าสิบพอดีมาอันนี้อีกสามสาม อุ้ย โอ้โหทำใจครับ สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว มาครับกุญแจมา เราจะมาเปิดกัน นี่คือไม่มอง free spin แล้วใช่ไหม อยากได้เดี๋ยว free spin หน่อยเฮ้ยกุญแจมาครับ เอาแล้ว อุ้ยไม่ใช่ เออ แตกแล้วเว้ย ฟีเจอร์สู้รบเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะ บทเลือกหนึ่งตัวฟีเจอร์สู้รบสู้ชนะรางวัลครบสามด่าน จับลุ้นโชคลองเสี่ยงโชคแล้ว แปลงไพ่ที่คุณเก็บไว้เป็นรางวัลเงินสด คุณครับเอาไหนครับบนหรือล่าง อันบนนะเพราะเราจะทำการสู้รบ ไปเดี๋ยวเสียภาพไปเรื่อยๆ ไปครับทุกคน อุ้ยตื่นเต้นว่ะ เอาละเว้ย ไงล่ะได้ cutscene แบบนี้ด้วย ไม่เหมือนใครเลย เอาแล้ว เป็นไงวะ ทำลายสิ่งก่อสร้างของศัตรูเพื่อชนะ เลือกไพ่ธนู แต่บริเวณนี้ อันนี้อันนี้เป็นระบบทดลองก่อนลองทดลองทดลอง เลือกไพ่สายฟ้าฟาด ไปที่สิ่งก่อสร้างของศัตรู อัญเชิญกำลังให้มากขึ้นเพื่อ เอาชนะศัตรูของคุณให้รวดเร็วขึ้น เราของตัวเองอย่างนี้ก็โอเคป่ะ มันมันกี่ด่านเอออ๋อสามด่าน สามด่านใช่ป่ะ งั้นแสดงว่าเราจะใช้ตัวเยอะเงี้ยไม่ได้ เราต้องใช้น้อยๆแล้วด่านสามเราค่อยลุย อ่านี่ตัวอย่าง โอเค มา ด่านที่หนึ่ง เอ่อต้องมีแท้ง สองตัว สอง สามพอ เฮ้ยเยอะไปป่ะเนี่ยตายแล้วกูตายแล้วครั้งแรกอะปกติเล่นเกมมันไม่อย่างนี้ไง โอ้ย ก็อย่างนี้แท้งสองก็พอบอกว่าโอ้ย โอ้ตายแล้วเยอะไปเอาคืนได้ปะ เก็บคืน เก็บคืนไม่ได้ โอ้ย ลุงเอาไปสามตัวก็ดีแท้งหนึ่งปืนสอง มันจะเหลืออะไรแล้วโอ้ดะได้เจ็ดสิบสี่พระเจ้า มันสามด่านใช่ปะ ด่านที่สองอยู่ปะอยู่อีเท่าเดิม ก็กลัวอะไรอ่ะ เท่าเดิมนี่ไม่ต้องกลัว เท่าเดิมไม่ต้องกลัวครับ เรียบร้อย โอเค เจ็บไป ถ้าเท่าเดิมไม่ต้องกลัวเลยนะครับถ้าค่านะเมื่อกี้นึกว่าไม่เท่าเดิมแต่เดี๋ยวดูก่อนเผื่อด่านสองมันจะเท่าเดิมไหม โอ้ยเก้าสิบเก้า คุ้มว่ะ แถมสนุกด้วย มาครับ โอ้นี่ลดลงไป นิดหน่อยอ๋อแสดงว่าตายโอเคเข้าใจละถ้าออกไปตายนับ มา ด่านสุดท้าย ก็ต้องไปสุดๆไปเลยครับ เอาดิครับ ไปดิครับตัวใหญ่ มา มาดิครับ โอ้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  โอ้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  โเรียบร้อย เหลือๆป่ะ ได้รางวัลครับ ได้รางวัลครับชนะด้วย เอ้ย ได้สามร้อยคุ้ม เคลียร์ โอเคครับ เรียบร้อย ก็เรียกได้ว่าหยุด <laughs> โอเค ก็เรียกว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับปราสาทนี้อาจจะนานหน่อย แต่ก็ได้แถมใช้ฝีมือด้วย นอกจากดวงแล้วยังต้องใช้ฝีมือนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ยาวไปนิดนึงขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ